วันนี้มีให้บูชาเหรียญปู่ไหมคะมีค่ะลูกค้าขากดเข้าไปลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนที่หนึ่งหน่อยน,นะคะใครไม่มีที่ซื้อที่แทงฝากบ้านหวยเฮงด้วยนะคะลูกค้าขาฮานอยฮานอยจ่หาหยาบาทละเก้าสิบนะคะใครไม่มีที่ซื้อที่แทงฝากบ้านที่หนึ่งถูกปักหมุด <ๆ S 1> ด้วยนะคะลูกค้าขาขออีกสักร้อยห้าสิบคนได้ไหมคะกดเข้า,าไปลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนที่หนึ่งหน่อยใครกดเข้าไปลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนขอให้ถูกฮานอยวันนี้สามตัวตรงๆเลยค่ะลูกค้าใครกดเข้าไป เพื่อนวันนี้ขอให้ถูกฮานอยสามตัวตรงๆเลยค่ะใครกดเข้าไปลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนวันนี้นะคะขอให้ถูกฮานอยสามตัวตรงๆเลยค่ะใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์รวยขึ้นมาค่ะลูกค้า่ะใครกดเข้าไปลิงก์ที่ปักหมุดแล้วนะคะแล้วกดเพิ่มเพื่อนหนึ่งขอให้ลูกค้าถูกฮานอยสามตัวตรงๆเลยขอให้ลูกค้าถูกฮานอยสามตัวตรงตรงเลยลูกค้า่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดเข้าไปลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนได้หนึ่งหน่อยนะคะเพราะว่าลูกค้า ไอ้ลเกิดว่าลูกค้าไม่ได้กดเข้าไปในลิงก์ที่ปักหมดุดก็หนึ่งก็อาจจะไม่ได้ไลไรแจกหนึ่งก็จะลงแต่ว่าในกลุ่มอ่ะหนึ่งลงให้ทุกวันอยู่แล้วนะคะลูกค้า่ะในกลุ่มหนึ่งลงให้ทุกวันอยู่แล้วเสียงหมูร้องได้ยินเสียงหมูร้องไหมดูดิหนึ่งชอบแหวนวงนี้มากเลยคือไปแล้วได้มาแล้วเป็นเนี่ยคือหนึ่งนนจะจะเอามาแจกกับคนที่บูชาหเหรียญปู่คนที่บูชาเหรียญปู่หนึ่งจะมาทําแบบ